ครับ นำโดยท่านประธานสภา ท่านสุวัฒน์ ราชเก้าพัฒนานะครับ ก็ได้มาถึงบริเวณประรำงาน เทศบาลตำบลแม่ริม
มานะครับท่านนายกครับ ในรอบปีนะครับที่ผ่านมา พวกกระผมอาจจะได้ร่วงเกินนะครับท่าน ด้วยกายวาจาด้วยใจก็ดีนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับโปรดให้อภัยนะครับในสิ่งที่ขอให้ท่านนะครับได้อภัยกับพวกผม พวกกลุ่มเก้าพัฒนาครับ และก็ในวันนี้นะครับประเพณีสงกรานต์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกจงปกป้องท่านนายกจุฬาและก็ครอบครัว ขอให้มีความสุข ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ อยู่เป็นผู้นำนะครับ เป็นแม่ทัพให้กับกลุ่มพัฒนา เข้าสู่เก้าพัฒนา เข้าสู่เส้นชัยแห่งความชนะ เก้าพัฒนาต้องก้าวต่อไปนะครับ ขอพรจากนายกครับผม
ซึ่งได้นำน้ำขมิ้นส้มป่อย พร้อมทั้งพวงมาดำหัวตามประเพณี ขอขมาลาโทษและขอพร ในสิ่งที่ล่วงเกินนั้นในระหว่างช่วงปี ก็ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ขุ่นข้องหมองใจ มีแต่ ได้พูดจากันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้บอกกล่าวกัน สิ่งใดควรแก้ สิ่งใดควรกระทำ ก็ได้แนะนำกันไปตลอด เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องเสมอ เรามีสโลแกนว่าเราไม่ทิ้งกันนะครับ ถึงจะอยู่ในสภาพไหน ผมก็ไม่ทิ้งท่าน จะพร้อมหรือไม่พร้อม บอกแล้วว่าไม่ได้อยู่ที่ตัวผม มันอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องที่เขาต้องการใคร อยากได้ใคร ก็ขอให้ทุกคนในกลุ่ม 9 มีพละกำลัง มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้าน จะอยู่ในสภาพใดก็ได้ เราจะไม่ทิ้งชาวบ้าน เราต้องยืนเคียงข้างประชาชนเสมอ ขอบคุณครับ
ครับ มีฟ้อนดาบตวยนะครับ ใผจะฟ้อนก่อน ใผจะแสดงก่อน อาจจะลำดับคิวกั๋นเน่อ ครับ วันนี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ เนาะ คนก็มามากหลวงหลายนักนะครับ ก็มาดำหัว
ต่อไปชมการแสดงชุดที่ 2 ครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ยกกล้องขึ้น เออ ยกกล้องขึ้น มา มา ถ่ายรูปกันมาครับ
นะเจ้า เจ้า ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อท่านนายกนะเจ้า ใบไม้นี่เป๋นใบแต่ว่า
ครับ ก่อนจะได้จะไปพักปิ๊กกันนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับท่านที่จะรอชิมลาบนะครับ ต้องรอให้กรรมการชิมและตัดสินก่อนนะครับเนาะ ท่านถึงจะชิมลาบนะครับ ช่วงนี้ก็ชมกันฟ้อนนะครับ ฟ้อนอวยพรนะครับ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ ได้ผ่อได้กอยกันนะฮะ โดยกลุ่มแม่บ้านนะครับ แต่ละท่านก็มาในชุดสีสันสวยงามนะครับ ต่อผ้าเมืองกันนะครับ เอานะครับ ไอติม ไอติมอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ ไอติมหวานๆ เย็นๆ นะครับเนาะ สีเหลือง นะครับเนาะ ก็ถ้าจะจัดคิวฟ้อนก็ดำเนินการไปเลยนะครับเนาะ
หนึ่ง สอง สาม อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม
อันนี้รายการคิงมาหาฮาเด้อ
ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ถูกหวยเบอร์ใหญ่เนอะ
เอาไปลง จะได้เอาไปลงรายการคิงมาหาฮา ครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ส่งซิกให้คนหนุ่มนะครับ เราเปิ้นเอาขึ้นมาเสิร์ฟหื้อนะครับ ก็ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ที่ห้องครัวทางหลังทางลุ่มนะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นฟ้อนกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ครับ ส่วนสำหรับกิจกรรมแข่งลาบนะครับ แข่งลาบ เวลา 11 โมง ดังนั้นก็ปะเวลากั๋นนะครับว่า จะยำกี่โมง จะต๋ำกี่โมงนะครับ ถ้าต้องการเดินไปตรวจ 3.6 นะครับ เดี๋ยว 10 ครับ เดี๋ยวนี้ก็ 10 โมงปลายนะครับ สำหรับลาบ ต๋ำส้ม ถ้าใครพร้อมก็ลงมือเลยนะครับ เดี๋ยวคณะกรรมการเปิ้นจะมา ก่อนลงไปนะครับ เตรียมความพร้อม ไปครับ ไปครับ เตรียมความพร้อม
ใส่ไฟแล้วแต่กรรมการครับ เปิ้นก็บอกเลย
นะครับ มีเวลาแหม ห้า สี่ สาม สอง ท่านใดพร้อมแล้ว ท่านใดพร้อมแล้ว
อันนี้แล้ว แล้ว อันนี้แล้ว แล้ว เรามาก่อนเนาะ เห็นยัง ขอหน่อยเนาะ มันจะเข้าปีแล้วเหรอ ตั้งใจนะมัน โอ้ พริกยังมาแดงนี่ล้ำเหลือ ฮะ ได้ อันนี้ล้ำเหลือ เปิด อร่อยเหรอคะ แสดงว่า โดดเด่นต่างกันเนอะ อันนี้บอกให้เลยว่า เอาเลยแม่น้อย ผมเอาเลยแม่น้อย เดี๋ยวตำส้ม ยังไม่ได้ตำเนี่ย คือมีครบเลยนะครับ มีผัก ชื่อผักบอกหมด ผมก็จะเรียน ไม่ได้มีอาคมใช่ไหม เอาจิ้ม ก่อนเลย ปากประชาเข้าไปแล้วด้วยกัน มาครบเลยเหรอ ตั้งมีเหี้ยแล้วนะ
ครับ สำหรับการแสดงจะแสดงต่อเลยก็ได้นะครับ
พี่น้องไตถ้าพร้อมก็เรียนเชิญครับ ฟ้อนไต